สวัสดีครับ ผม boy ใจภูมิรักษ์จากวง Friday นะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำมิวสิกวิดีโอนะครับ เพลงนี้เนี่ย เป็นเพลงที่เรา อยากจะเขียนถึง เหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมานะครับ ก็เรื่องราวของเพลงเนี่ยเราอยากจะทำเพลงที่ไม่เคยทำมาก่อนก็คือเป็นเพลงลูกทุ่งในแบบ Friday นะครับ เนื้อหาเนี่ย จะเป็นเรื่องของชายที่ไปจีบไปไปขอความรักจากสาว ไปขอแต่งงานนะฮะแต่ว่าติด น้ำท่วมเนี่ยทำให้ทำให้ต้องเลื่อน เลื่อน งานแต่งไปก่อนนะครับ ก็อยากจะขอให้สาวรอนิดนึง ก็อยากจะขอความร่วมมือจากทุกคนก็คือ ให้มาเป็นส่วนหนึ่งในมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับ โดยการส่งรูปของคุณเนี่ย พร้อมกับ น้ำที่ท่วมของคุณนะครับ อาจจะเป็น น้ำที่ท่วมจริงๆก็ได้นะฮะหรือว่าถ้า ถ้ามันถ่ายไว้ไม่ทันเนี่ยก็ไปยืนแช่น้ำก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำใกล้ๆตัวของคุณนี่แหละ อยากส่งแต่รูปนะครับ ก็ส่ง เอ่ออยากจะให้ร่วมกันบริจาคด้วยคือ นอกจากรูปแล้วแล้วก็ส่งเงินมาเนี่ยอย่างน้อย สามร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ ก็เราจะนำเงินที่รวบรวมเนี่ยนำไปช่วยเหลือน้ำท่วมสมทบทุนอีกทีหนึ่งครับผม
ไม่รู้ เลยใช่ไหม ตรงนี้นั้นยังมีใครอีกคน เขาห่วงใย